อยากแล้วยามไหนก็ได้ ซึ่งจะได้อย่างไรถึงจะได้ให้เป็น คราวก่อนโน้นเราได้พูดกันถึงเรื่องของการได้ในเรื่องวัตถุ วัตถุสิ่งของหรือว่าผู้คน เช่นได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้คู่รักเป็นพ่อแม่ได้ลูกอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้หันมาพูดถึงนามธรรมบ้าง ถ้าสมมุติว่าเราได้ในด้านของนามธรรม เหมือนอย่างเช่น ความรักความดี ชื่อเสียงเกียรติยศ ความมีหน้ามีตา ความมีศักดิ์ศรี ความมีอำนาจ อะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ถ้าจะว่าไปแล้วมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราอยากได้มาก บางทีจะยิ่งเสียกว่าในด้านวัตถุอีก สำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่มีวัตถุแล้ว ก็จะแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นนามธรรม ทีนี้นามธรรมที่อยากจะหยิบมาพูดกันในวันนี้ก็คือ เรื่องของคำว่าอำนาจ เมื่อได้อำนาจ อยากได้อำนาจได้มาแล้ว จะใช้อำนาจนี้อย่างไร ถึงจะเรียกว่าใช้เป็น และอันที่จริงแล้วอำนาจนี้ดูเป็นสิ่งที่หอมหวาน จริงไหม
รู้สึกใครๆก็อยากได้ครับ
หอมหวาน หอมหวานถ้าใครอยากได้ใครๆอยากกิน แล้วก็พากันยื้อแย่งเพื่อที่จะให้มีอำนาจนะ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าอำนาจเนี่ยเป็นสิ่งที่หอมหวาน เป็นสิ่งที่น่าอยากได้ น่าอยากมีทำไม
คนที่มีอำนาจและก็สามารถใช้อำนาจนี่ ไปในทางไหนก็ได้ครับ
ก็เพราะรู้สึกว่าเมื่อมีอำนาจขึ้นมาเนี่ย อำนาจนี้เรามองไม่เห็นนะแต่มันเป็นสิ่งอะไรสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกับจะบันดาลให้มีอะไรก็ได้ ให้เกิดอะไรก็ได้ ทั้งในทางที่เป็นบวกและเป็นลบ เรียกว่าชี้ต้นตายปลายเป็น อย่างที่เขาว่า ชี้นกเป็นกา ชี้กาเป็นกระรอกอะไรชี้กระรอกเป็นคังคกอะไรทำนองอย่างนั้นเป็นต้น คือชี้อะไรชี้ได้ เพราะฉะนั้นคนก็เลยอยากได้อำนาจ อยากมีอำนาจ ทั้งในทางบวกและทางลบ อันที่จริงแล้ว การที่มนุษย์เราอยากได้อำนาจหรืออยากมีอำนาจ ถ้าจะนึกดูเนี่ยใครอยาก
ตัวฉัน
หน้าตัวฉัน ตัวฉันนี่แหละอยาก อยากได้ อยากมีอำนาจ เพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปก็อยากได้เพื่อสนองตัณหาของฉัน แต่เป็นตัณหาที่เกิดขึ้นตามอำนาจของอวิชชา ไม่ใช่ตัณหาที่เกิดขึ้นด้วยสติปัญญานะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงอยากจะพูดว่าอำนาจนี้เป็นสิ่งที่หอมหวาน เป็นสิ่งที่น่าอยากได้อยากมีสำหรับคนทั่วไปก็จริง แต่เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังให้มากเลย ไม่อยากใช้คำว่าอำนาจเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าการที่มันจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวมันอยู่แก่การที่ว่า ได้มาแล้วใช้เป็นหรือไม่เป็น